สวัสดีค่ะ นุงหนิงค่ะ กับเพจ ฟอร์ด นุงหนิงนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube Channel ฟอร์ด นุงหนิงนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะหนิงก็ยืนอยู่กับรถ Wildtrak นะคะ สีส้มหล่อๆคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ราคาของเขานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน ค่ะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะยังแต่งรถรอบคันด้วยนะคะ มาดูที่กันชนด้านหน้ากันเลยค่ะ กันชนด้านหน้านะคะ เลือกใส่เป็นของ Hamer ค่ะ ตัวหนังสือสีแดงแบบนี้นะคะ ตัดกับพื้นสีดำแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีห่วงโอเมก้านะคะสองห่วงสีแดงสดใสนะคะ เรียกได้ว่าหล่อแล้วก็ดูดุสุดๆเลยค่ะ พร้อมรับกับฟอนต์ตัวหนังสือ เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้นะคะ โดยจะทำเป็น two-tone สองสีนะคะ ก็คือสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ ตัดกับขอบสีดำแบบนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเข้ากันกับรถสุดๆไปเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ สกู๊ปนะคะ ก็ยังทำเป็นทรงของฟิตนะคะ โดยคันนี้พิเศษมากๆนะคะ เลือกเป็นสกู๊ปทรงรูปม้าแบบนี้นะคะ คือคุณลูกค้าเกิดปีม้าค่ะ อยากได้แบบไหนก็จัดให้ได้หมดเลยค่ะทำ two-tone สองสีด้วยกันนะคะ แล้วก็ลายของเขานี่คือสวยมากๆค่ะ มาดูที่ด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับซุ้มล้อหนิงใส่เป็นซุ้มล้อแบบมีหมุดนะคะ ขนาด หก นิ้วด้วยกันค่ะ รับกับลายล้อแม็กสุดๆเลยนะคะ กับลายล้อแม็กสีดำด้านนะคะ ตัดกับสีเงาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ซีรีส์เบอร์ยางนะคะ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด แบบนี้นะคะ ใส่กับยาง บี เอฟ Goodrich นะคะ ซึ่งซึ่งเรียกได้ว่าเป็นยางสเปคเทพ เรียกได้ว่าถูกใจสุดๆไปเลยค่ะ มาดูที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างแบบนี้นะคะ ลายสติกเกอร์ค่ะ หนิงสาดโคนเข้าไปเลยนะคะ โดยตรงส่วนนี้เนี่ยคุณลูกค้าเลือกใส่เป็นชื่อตนเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยฟอนต์นี้คุณลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะคะ จะให้หนิงสกรีนว่าอะไร Wildtrak Raptor นะคะ หรือว่า Ranger ทำได้หมดเลยค่ะ หรือจะใส่ชื่อตัวเองก็ได้ค่ะ มาดูที่ roll bar กันบ้างนะคะ จากเดิมนะคะ รุ่นนี้จะเป็น sport bar ของ Wildtrak นะคะ แต่ว่าคุณลูกค้าขอเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นของ roll bar ของ Hamer ค่ะ ให้เข้ากันกับกันชนด้านหน้านะคะ และส่วนราวหลังคาอันนี้มีมาคู่ตัวโรงงานอยู่แล้วค่ะ มาดูที่ด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายเนี่ยครอบไฟท้ายหนิงก็ใส่ให้นะคะ พวกครอบไฟท้ายไฟหน้าอะไรเราเก็บงานให้ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็กันชนด้านท้ายนะคะ นี่ค่ะหล่อๆแบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นรุ่นเป็นรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สอง นั่นเองค่ะ ก็มีห่วงแดงนะคะสองห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญยังมีไฟส่องท้ายด้วยนะคะ อย่างเช่นเข้าไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ อันนี้คือติดสว่างได้จริงค่ะ ใช้งานได้จริงเลยนะคะ และอันนี้เป็นข้อปลายดาบนะคะ คุณลูกค้าก็ request นะคะ ใส่ให้เพื่อเสริมให้รถคันนี้นะคะ ดูหล่อสุดๆไปเลยค่ะเดี๋ยวหนิงพาชมด้านในด้วยนะคะ เปิดประตูมาดูกันเลยค่ะ ด้านในนะคะก็เน้น two-tone นะคะ ก็คือเน้นเป็นสีดำเป็นหลักนะคะ แต่ว่าตัดกับ two-tone ได้สีส้มทั้งหมดนะคะ เรียกได้ว่าดูสปอร์ตทั้งคันเลยค่ะ คันนี้นะคะมีถุงลมนิรภัยถึง หก จุดด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ล็อกความเร็วที่พวงมาลัยได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญหน้าจอนะคะ เป็นแบบ Sync สามค่ะ สามารถใช้คำสั่งเสียงภาษาไทยได้เลยนะคะ และคันนี้ค่ะเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดด้วยกันนะคะ พละกำลังสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็ torque ของเขานะคะ จะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรค่ะ เรียกได้ว่าระบบส่งกำลังกันได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ สำหรับออปชั่นครบๆแบบนี้นะคะ ก็หาได้เลยนะคะ ในรถ Wildtrak นะคะ มีทั้งเกียร์ธรรมดาราคาเริ่มอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน รุ่นขับเคลื่อนสองล้อนะคะ เกียร์ออโต้ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสีส้มพิเศษเพิ่มหมื่นหนึ่งค่ะ แล้วก็รุ่นท็อปขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน นะคะ โดยจะมีระบบ Adaptive Cruise Control เพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถ Ford Ranger นะคะ หรือว่าจะ Wildtrak Everest นะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อนุ้งหนิงได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด นะคะ อย่าลืมกดไลค์เพจ กดแชร์เพจให้หนิงด้วยนะคะ กับเพจ Ford นุ้งหนิง แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้หนิงด้วยนะคะ ในช่อง YouTube Channel ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ